สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับนักพัฒน์อบต วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการขอมีบัตรคนพิการ ประชาชนทุกท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำยังไงเราถึงจะมีบัตรคนพิการได้ เราพิการไหม อย่างนี้เรียกพิการไหม อย่างที่เราเห็นประจักษ์ด้วยสายตาตาบอดสองข้างพิการไหม นิ้วขาด นิ้วโป้ขาดหนึ่งนิ้วพิการไหม นิ้วก้อยหนึ่งนิ้วพิการไหม แขนขาดหนึ่งข้างพิการไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้ คนที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้คือแพทย์เท่านั้น สิ่งแรกในการที่จะขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการได้ ต้องมีใบรับรองความพิการ ใบรับรองความพิการนี้จะออกโดยแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้น ถ้าแพทย์ได้ตรวจสอบร่างกายท่าน แล้วเห็นว่าท่านมีความพิการ เขาก็จะออกใบรับรองความพิการให้ พอได้ใบรับรองความพิการแล้ว ท่านก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการทำบัตรพิการ พอท่านได้บัตรพิการ ท่านก็จะมาสามารถขึ้นทะเบียนคนพิการรับเบี้ยความพิการได้ในโอกาสต่อไป แต่การขอมีบัตรคนพิการนี้ สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องมีคือ 1 ใบรับรองความพิการ 2 รูปถ่าย 1 นิ้วจำนวน 2 รูป 3 สำเนาทะเบียนบ้าน 4 สำเนาบัตรประชาชน สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านต้องมี ถ้าท่านต้องการมีผู้ดูแล ท่านก็จะต้องเพิ่มเอกสารอีก คือมีบัตรสำเนาบัตรผู้ดูแล สำเนาทะเบียนบ้านผู้ดูแล แต่อันนี้ผมขอเน้นย้ำไว้นะครับ เรื่องการที่ท่านจะให้ใครเป็นผู้ดูแลท่าน เวลาผมไปต่อบัตรหรือทำบัตรผู้พิการให้กับท่านเนี่ย ส่วนมากเขาจะถามผมว่า คนที่มาขอเป็นผู้ดูแลคนพิการเนี้ยอยู่บ้านเดียวกับผู้พิการไหม อันนี้ผมเน้นย้ำนะ โดยปกติแล้วต้องอยู่บ้านเดียวกับคนพิการ ซึ่งในบัตรมันก็บอกแล้วนะครับ เป็นผู้ดูแลคนพิการ เขาต้องการให้ผู้ดูแลก็ดูแลคนพิการจริงๆ เป็นต้นนะครับ อันนี้พอได้แล้วผมก็จะส่งเอกสารทั้งหมด แบบคำขอมีบัตรคนพิการส่งไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งไปก็ใช้เวลาไปกลับก็ประมาณ 1 เดือน พอหลังจากนั้นได้แล้วได้บัตรคนพิการแล้ว ท่านก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนคนพิการได้ ตามภูมิลำเนาที่ท่านอาศัยอยู่ อย่างเช่น อาศัยอยู่ในเขตอบต ท่านก็ไปขึ้นที่อบตที่ท่านอยู่ เขตเทศบาลท่านก็ไปขึ้นที่เทศบาลที่ท่านอาศัยอยู่เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมฝากไว้นะครับ สิ่งสำคัญเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือการขึ้นทะเบียนคนพิการเนี้ยต้องมีใบรับรองความพิการ ซึ่งออกโดยแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้นครับ ทุกท่านครับท่านดูคลิปผมแล้ว ท่านคิดว่ามีประโยชน์ ท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามให้กับผมได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ